ที่ 30 กันยานะคะ น้องยังถอนฟันอยู่เลย พอมาถึงวันที่ 2 ตุลา65 น้องถอนฟันไม่ได้นะคะ อันนั้นก็เป็นความทุกข์ใจอย่างหนึ่งของผู้รับบริการคนเดิม ที่คุณหมอแอ้เคยถอนฟันให้อาทิตย์ที่แล้ว แล้วคุณหมอนัดมาดูอีกซีกนึง แต่ทำไม่ได้ อันนี้คือความทุกข์ใจที่เราสะท้อนไปทางคณะผู้บริหาร แล้วเราก็ได้รับการแก้ไขนะคะ ได้รับการแก้ไขโดยการที่ตอนนี้หากไม่มี ศักยภาพหรือไม่มีกฎหมายที่จะมาคุ้มครอง ท่านก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้เราสามารถเซ็น MOU นะคะ ซึ่งในฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขเป้าหมายเดียวกันก็คือผลงานในเรื่องของงานทันตะลดลงมากนะคะ ลดลงเป็นอันดับท้ายๆของประเทศนะคะ
นี่เป็นเสียงสะท้อนจากผู้ให้บริการในระดับปฐมภูมิถึงข้อจำกัดการให้บริการประชาชนหลังจากที่ถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูกว่า 1 ปีครับโดยเฉพาะแผนกทันตกรรมที่ต้องงดให้บริการอุดถอนขุดหินปูนมากว่า
จะเป็นกระบวนการ
1 ปีแต่ว่าล่าสุดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับโรงพยาบาลทั้ง 6 แห่งอนุญาตให้หมออนามัยสามารถทำทันตกรรมได้แต่หากเกิดข้อผิดพลาดอบจ.จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งทางแพ่งและอาญา ส่วนงบประมาณที่มีอย่างจำกัดนะครับทำให้รพสต.บางแห่งไม่มีเงินที่จะพัฒนาศักยภาพในการให้บริการปีนี้ครับอบจ.ก็ได้โยกงบเฉพาะกิจบางกิจกรรมที่ไม่จำเป็นนะครับเพื่อนำมาไปจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์เพิ่มเติม
จริงตั้งแต่พอมาอยู่กับเราปุ๊บเนี่ยงบประมาณงบอุดหนุนเฉพาะกิจปี 67 เนี่ยจากเดิมเราจะขอได้ประมาณไม่เกิน 40 ล้านนะฮะก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นถนนลาดยางสายละ
ค่ะ อืม
9 ล้านกว่าก็ประมาณ 36 37 ล้านคราวนี้ปี
ค่ะ
67 เนี่ยเราได้กันไว้ส่วนหนึ่งไว้ขอสำหรับจัดซื้อชุดอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ที่จะต้องมีไว้นะฮะประมาณ
อืม
4 ล้านละพอปี
ค่ะ
68 ก็จะเพิ่มมาเป็น 6-7 ล้านละ
อืม
นะครับแล้วก็ไปลดในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานนั้นลง
อ๋อ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้พอเราขับเคลื่อนด้านทันตกรรมเคลื่อนที่ ก็ไปเช็คเงินในกองสาธารณสุขก็ไม่มีเพราะฉะนั้นผมก็ให้แต่ละกองเขาดูว่าในส่วนไหนที่ไม่จำเป็น
ค่ะ อา
ฮะไม่จำเป็นอย่างเช่นยกตัวอย่างเราเพิ่งจัดโครงการฟังเพลงบนภูดูดาวบนดินไปนะฮะก็จบไปคราวนี้ทีมงานก็ถามอีกวันวาเลนไทน์จัดไหมบอกไม่ต้องเอางบประมาณนั้นเอามาลงตรงนี้เดี๋ยวจะถ่ายโอนลงมาเพื่อที่เอามาขับเคลื่อนด้านสุขภาพให้พี่น้องครับ
อืม อา อืม
ข้อเสนอแนะในเวทีเสวนาทั้งจากภาคประชาสังคมและนักวิชาการสะท้อนว่า
เราเห็นในเรื่องของระบบสาธารณสุขนะคะในเรื่องของ
อันแรกก็คือ
ระดับนโยบายรัฐบาลควรจะให้ความสำคัญเรื่องการกระจายอำนาจมายัง
มันเปิดให้เฉพาะ
มันจะต้องมีปัญหาบางอย่าง
ท้องถิ่น โดยเฉพาะการถ่ายโอนรพสต.
ที่รอการ
มาแบบ 100% พรรคร่วมรัฐบาลทั้งกระทรวงสาธารณสุขและมหาดไทยควรจะประชุมหารือกำหนดกรอบการทำงานให้ชัดเจนนะครับว่าอันไหนทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับการจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอกับการให้บริการด้านสุขภาพประชาชนส่วนฝ่ายค้านก็ควรทำหน้าที่อย่างเข้มข้นนะครับด้วยการตั้งกระทู้ถามสดถึงการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขเพื่อตอบโจทย์บริการประชาชน
มือจัดการเลย ในงบประมาณปี 67 ก็ยังเพิ่งเข้า